Test โอเค เสียงมานะครับ สวัสดีครับ ภาพเสียงมาไหมครับ เดี๋ยวมาดูการใช้ตัว DeMark Tool and Table Real Time เทรดตัว S50Z23 นี่แหละนะครับ ถ้ารอตลาดปิดอธิบายมันก็เข้าใจยาก รอทุกอย่างมันก็สายไปแล้ว เราก็ต้องใช้ข้อมูลปัจจุบันเนี่ยนะครับ มาดูว่าแนวโน้มมันจะเป็นยังไงเพื่อ action ยังไง จะได้เห็นการใช้เครื่องมือนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายภาพรวมก่อนนะครับ ในภาพเนี่ยเป็น S50 Z23 Time Frame 120 นาที เพราะงั้นมันจะครบแท่งไปตอนบ่าย 3นะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย ก่อนหน้าที่จะครบแท่งเนี้ยตอนบ่าย 3นะครับ มันมีสัญญาณเชิงบวกหลาย ๆ อย่าง เช่น ตัว Oscillator เนี่ย วกลงเขต Oversold แล้วนะครับ TD Sequential เกิดสัญญาณ TD Buy Countdown 13 อ่านว่าแถวๆเนี้ยลงได้ไม่มาก จะเจอโซนลงอ่อนกำลัง สิ่งที่ตามมาคือการดีดตัวขึ้น หรือกลับตัวเป็นขึ้น คือไม่ว่าจะดีดตัวขึ้นหรือกลับตัวเป็นขึ้น ทางลงมันจะถูกเบรกไว้ชั่วขณะหนึ่งนะครับ พอเราอ่านได้อย่างนี้เราจะไม่ไล่ทางลง ทีนี้keyword ต่อไปเขาบอกว่า โซนลงลงได้จำกัด เพราะฉะนั้นคุณต้องหากรอบการลง แต่ชีวิตมันง่ายมากเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามีตัว Table อยู่นะครับ ตัว Table มันก็บอกเราว่าแนวสำคัญสำคัญมันจะอยู่ตรงไหนบ้าง ใช้สมการ DeMark เราจะได้แนวต้านอยู่ที่ 856.5 แต่สำคัญที่สุด ถ้าคุณจะเล่นดีดเล่นเด้ง คุณต้องหาจุด stop loss ทางขึ้นก่อนนะครับ ผมมาที่สมการของ Camarilla เราจะได้ว่า 850.4 เป็น support S1 ของ Day คุณอาจจะปัดกลมๆเป็น 850 ก็ไม่ได้ผิดอะไร แล้วก็ไล่ไป สมมุติว่าเกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิด best case ขึ้นมา ใช้สมการ Fibonacci จะมีกรอบถัดไปที่ 861.4 เราจะไม่ใช้แนวเยอะอะครับ เพราะว่าเทรดจริงๆ คุณใส่แนวเยอะๆ ไม่ได้หรอก ชีวิตมันต้องตัดสินใจ เพราะงั้นแนว stop ได้แล้ว เขียน stop ก่อน stop ที่ 850.4 เอาให้ตรงตามโปรแกรมนะ แต่ชีวิตจริงคุณจะใช้ 850 ก็ไม่มีใครว่าอะไร ถัดมานะครับ เป็นต้านใกล้ หรืออาจจะเป็น TP 1 856.5 แล้วก็ best case สมมุติเราจะเล่นสั้นๆ จบในวัน 861.4 เพราะเดี๋ยวนี้ตลาดแกว่งเหลือเกินใช่ไหม ได้แต่ตีหัวเข้าบ้าน เก็บแล้วก็กลับนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่คุณวางกรอบราคาเนี่ย คุณสามารถคำนวณ profit loss ratio ได้แล้ว แต่เมื่อก่อนเราต้องไปคำนวณมือถูกไหม ทีนี้ชีวิตคุณก็ง่ายขึ้นอีก ปุ๊บ กด profit loss ratio มา เราจะได้ว่า ถ้าคุณ TP ที่ 861.4 คือ TP ไกล stop 850.4 มันจะเป็นอัตราส่วน 2.93 ต่อ 1 ถ้าคุณ TP เล็กๆ 856.5 มันก็ 1.18 ต่อ 1 มันก็เรื่องปกติ กินสั้นกับกินยาวนะครับ สมมุติโชคดีแล้วกัน เกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้น เอาตัวเลขสวยๆมานะครับ 2.93 ต่อ 1 ทีนี้เราก็ใส่ตุ๊กตาสมมุติว่าถ้าเรามีทุนนะครับ ทุน 100,000 บาทนะ จะหาค่าข้าวเย็นวันศุกร์ แล้วก็ initial margin จริงๆมัน 8,000 กว่าบาท แต่ผมขี้เกียจจำ ผมก็ใส่ 10,000 ไป ใส่ให้มันมากกว่าได้ อย่าใส่น้อยกว่า เป็น safety factor ถูกไหม คุณจะใส่ 20,000 50,000 ก็เรื่องของคุณ ใส่ให้เยอะเข้าไว้ ปลอดภัย ทีนี้เลือกประเมินตัวเองจากเปอร์เซ็นต์ win นะครับ คิดง่ายๆ เราเอาค่าเฉลี่ย by average กลางๆ ของมนุษย์ปกติ ถ้าประเมินดีหน่อย เราบอกตัวเองถูกสัก past record ได้สัก 60% ถ้าวิธีเทรดของเราถูกก็ตีตัวเองว่าสัก 60% เราจะได้ว่าถ้ามีทุน 100,000 บาทนะ แล้ววางกรอบตรงเนี้ย แล้วเข้าจาก last price แถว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  852 ก็จะได้ว่าทุน 100,000 บาท วาง initial margin 10,000 ประเมินตัวเองว่ามี win rate ประมาณ 60% เราจะเทรดประมาณ 5 สัญญา ทุน 100,000 เทรด 5 สัญญา จบ จบแล้ว นี่คือ step ที่คุณต้องทำถูกไหม?
ถ้า win ก็คือได้ตังค์ ได้ไปกินข้าวเย็น ถ้า loss ก็ดูแถวๆสิ้นวันว่ามันตบกลับลงมาแถว 850 ไหม ถ้าตบกลับลงมาก็คือโดน โดนก็ยอม จบ ง่ายไหมครับ ง่ายไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ย นอกจากสัญญาณง่ายๆที่ผมอธิบายให้ฟังนะ มันมีสิ่งที่น่าสนใจอย่างอื่นอีก ถ้าคุณใช้ AI เหมือน robot ช่วยคำนวณนะ ไป simulation มา ทั้งหมดเนี่ย 60 รูปแบบนะ ให้มันคำนวณ มันบอกเจ้านาย แถวๆนี้เนี่ย หลัง TD by 13 เนี่ย ผมเป็นหัวเขียวคือให้นายเปิด long ตรงประมาณ 851.6 852 นะครับ เห็นหัวเขียวไหม เขาก็บอกว่านายเปิดแถวนี้แหละ 851.6 852 นะครับ ถัดมา นายเห็นไอ้สีขาวๆไหมนาย มันคือ volume weight average price ระดับมัน เพราะงั้น ถ้ามันตั้งลำฐานที่ 853 ได้มันมีสิทธิ์ชูดนะนาย ก็สอดคล้อง ถ้าทุกอย่างใช่เราจะเห็นมันวิ่งหา 856.5 ในเบื้องต้น TP แรก และถ้าดีกว่านั้นก็คือ best case 861.4 จบบริบูรณ์ stop loss อยู่ที่ 850.4 ตัวเลขทั้งหมดมาจากการคำนวณ Open High Low Close ในอดีต เป็นหลักทางคณิตศาสตร์ ไม่ได้เต้าเอานะครับ เพราะว่ากลต.บอกว่าบอกแนวรับแนวต้านแบบมโนไม่ได้ แต่ถ้าอ้างอิงในอดีตบอกได้ เพราะฉะนั้น tool ที่ผมใช้มันคือคณิตศาสตร์ที่คำนวณมาจาก Open High Low Close ในอดีต แต่ผมจะบอกลอยๆไม่ได้ว่าต้านเท่านั้นเท่านี้โดยการนึกเอาไม่ได้ มันต้องแสดงการคำนวณให้เห็น โอเคไหม ซึ่งผมแสดงแล้ว ผมไม่เคยพูดลอยๆขึ้นมา เดี๋ยวนี้เขาเข้มงวดนะครับ ชัดเจนไหม ใครเห็นด้วยบ้าง ไม่มีตัวไหนยกลอยๆขึ้นมานะ ไม่มีนะครับ ชัดเจนไหมเอ่ย ใครยังงงบ้างครับ มีไหม ชัดไม่ชัด ชัดเจนเนาะ คือมันจะเห็นภาพมันต้องอธิบายตอนตลาดยังไม่ปิดอะ เฉลยแล้วมันคนละเรื่องแล้วนะ เฉลยแล้วมันก็คนละเรื่องอะครับ มันต้องอ่านตอนตลาดวิ่งวิ่งอยู่ ว่าต้องเอาไง ขึ้นก็ขึ้นไปแล้ว ลงก็ลงไปแล้ว ไม่มีประโยชน์นะ ทีนี้ก็มา track flow ดูหน่อย flow ตอนนี้ติดลบอยู่นะ ไหลออก แต่ว่ามันพยายามไต่ VWAP ขึ้นมา ซึ่งถ้าเบรกขึ้นมาได้ก็เกมพลิกกันนะครับ เห็นไหม ตอนนี้มันพยายามจะดันทดสอบ VWAP อยู่ แต่ยังไม่เบรก ถ้าเบรกมันจะชูดขึ้น เพราะงั้นไอ้เป้าใกล้นั่นก็เป็นไปได้ ใครมีคำถามบ้าง ใครมีคำถามบ้างครับ มีไหม คนดูน้อยจังอะเดี๋ยวนี้ ฝากไลค์กับแชร์ไปหน่อยได้ไหมเอ่ย <laughs> แอบเศร้าๆ ทำไมคนดูแค่ 200-300 แล้วเดี๋ยวนี้ ถ้าคนดูน้อยเราก็ไลฟ์สั้นๆพอละ ไม่สนุกนะครับ ที่คุณกำลังเห็นอยู่เนี่ยคือ flow ใน S50Z23 นะ ติดลบอยู่ครับ ที่เวลาบ่าย 3:12 นาที ถ้ามันจะดีขึ้นมันต้องติดลบน้อยลงนะ แล้วตัวเนี้ย มันกำลังดันทดสอบ VWAP อยู่ VWAP คือ Volume Weight Average Price ถ้าเมื่อไหร่มันเบรกขึ้นมาแล้วปิดเหนือ VWAP ได้ มันก็จะชูดขึ้นนะครับ กลับมาที่ชาร์ต ชาร์ตผมใช้ที่ 2 ชั่วโมง 120 นาทีนะ ที่น่าสนใจคือ TD buy 13 แถวแถว 850 มันบอกมาล่วงหน้าแล้ว TD มันมาก่อนเพื่อนอยู่แล้วล่ะ แต่ดูแค่นับ 13 มันไม่โอเค อันนี้เราสอนกันไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย พอนับ TD buy 13 ลงมาดู Oscillator เข้าเขต Oversold แต่มันก็ยังไม่ดีพอ เมื่อไม่ชัดปรึกษา AI สิ robot จะทำการ Optimize ก็คือไปสร้างโมเดล เพื่อหาทางชนะตลาด 60 รูปแบบนะครับ พอสร้างออกมาปั๊บ ตามคำสั่งเรา คือผมเป็นคนเลือกให้มันไปจำลองสถานการณ์มา พอมันเลือกมาได้ปั๊บ ได้สัญญาณออกมา หัวเขียวครับนาย หัวเขียวแถวไหน คุณก็เอาเมาส์ไปจิ้ม แถวแถว 851.6 862 ครับนาย Stop loss 850 งั้นโอเค เพราะว่า stop loss สั้น แล้ว TP ล่ะ TP คุณต้องเป็นคนกำหนด ก็จาก table ของเราเนี่ย ตัวใกล้ๆก็ 856.5 ตัวไกลๆก็ 861.4 แต่ stop มันต้องมาก่อน stop 850.4 คุณจะไม่เห็นผมลากแนวบนล่างเยอะแยะไปหมดนะ คือเราไม่ได้เอาถูก ถ้าแนวรับคุณลากไว้สัก 3-4 แนวมันถูกแน่ๆ แนวต้านคุณลากไว้สัก 3-4 แนวมันถูกแน่ๆ แต่มันเทรดจริงไม่ได้ ชีวิตคุณต้องตัดสินใจว่าคุณกำลังจะเอายังไงกับ price ตรงนี้ แล้วถ้าคุณลากเป็นปืดแบบนั้นคุณจะหา profit loss ratio ไม่ได้ พอคุณหา profit loss ratio ไม่ได้คุณก็คำนวณ position size ไม่ได้ ก็แปลว่าคุณไม่ได้เทรด จริงๆคุณแค่วางแนวไว้ เพื่อจะเอาไปบอกเพื่อนว่านี่ไงแนวของฉันเป๊ะไม่นายอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้เทรดไง เข้าใจประเด็นไหม เพราะงั้น เราต้องการเทรด เราต้องการเทรด เราก็เลยต้องทำให้มัน lean กับ clean ให้มันดูง่ายนะครับ อย่าทำให้มันยุ่งเหยิง ยุ่งเหยิงแล้วมันอ่านไม่ออก จบแล้ว ส่วนจะถูกไม่ถูกผมไม่รู้ ถ้าผิดก็โดน stop อะนะ แต่นี่คือวิธีใช้ tool ของเรานะครับ มีคำถามไหม ถ้าชัดเจนแล้วผมจะได้ปิด ผมก็ไปรอดูว่าผมจะโดน stop หรือผมจะได้กำไร ถ้าได้กำไรก็เอาไปกินข้าวเย็น ถ้าโดน stop ก็ไม่เป็นไร โดนนิดหน่อยนะครับ มีคำถามไหมครับ มีไหม น่าจะชัดเจนนะ เพราะผมไม่ได้เอาถูก มันก็เลยไม่คลุมเครือ ผิดก็คือผิดอะนะ <laughs> ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า ก็สถานการณ์จริงมันก็ต้องตัดสินใจอะ คุณจะเอาทางไหนสักทางนะครับ แล้ววางสต็อปไว้ให้เรียบร้อยนะ จบแล้ว ไว้เท่านี้ครับ